ชีวิตคนเรานะ ยามก้าวกระโดด ลืมหลง คิดว่าจะรักษา ไว้ได้ตลอดไป ข้อนี้อันตรายมากกับชีวิตทุกๆคน ไม่ว่าโชคดีอะไรก็ตามที่ได้รับมาอย่างใหญ่โตนะคะ ไม่ว่าจากสามีให้หรือจากถูกหวยหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ ยายจ๋าเห็นหลายๆคนนะคะ ที่ อืม พอถึงจุดนั้นน่ะ จะลืม ไม่คิดว่ามันจะหมดไปในพริบตาเนาะ แล้วก็เอาง่ายๆเลยเคสใกล้ตัวก็คือเมียฝรั่งผัวตุยได้สมบัติเกือบร้อยล้าน นะ พอกลับไปอยู่เมืองไทย คำว่าครอบครัวเนาะ ทุกคนดีอกดีใจด้วยแหละ ขั้นต้น แล้วก็เข้ามาลุมขยุ่ม นะ ขอชวมช่วยเหลือ ใจดีคิดว่าเงินเป็น เกือบร้อยล้าน อ่ะ เฉลี่ยไปก็คงไม่หมด ทั้งเปิดกิจการคิดว่ามันจะหมุนเวียนได้เป็นกำไรทุนไม่หายแต่กินกำไรแทน หรือว่าเอากำไรจุนเจือครอบครัวลงทุนให้เขามีต่อยอด แต่สุดท้ายทุนก็หายกำไรก็หมดนะคะ เออ อันนู้นอันนี้อันนั้นผ่านไปสามปีกว่าๆไม่เหลือ หลายคนบอกว่าไม่มีสมองไง มีเงินแล้วโง่ไงถึงได้เป็นแบบนั้น พูดไม่ผิดแต่มันก็เจ็บจี๊ดถึงใจ เพราะความเข้มแข็งในใจของตัวเองไม่มี และก็ลืมว่ามันหมดได้ เพราะเงินสายเราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาครั้งเดียว แต่เวลาออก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 ความหวังว่ามันจะตีกลับมา แล้วมันย้อนกลับไม่ได้อะเมียฝรั่งนี้บอกตรงๆเลยนะ มาอยู่เมืองนอกนานๆเนี่ย การกลับไปอยู่ในสังคมเมืองไทยเนี่ย นะ ความเชื่อใจ นะ ไว้ใจครอบครัวพี่น้องไม่ว่าเพื่อนนะคำพูดดีๆหวังที่จะต่อยอดเราก็หวังจะเป็นเงินนั้นไปเป็นทุนเนาะชีวิตตอนที่ยังไม่มีเงินก้อนนี้ก็สู้ทำงานเหมือนกัน แต่พอมีก้อนนี้มาแล้ว รักษาไว้ไม่ได้ อืม ความเสียอกเสียใจ ตอนหมดหา ใครที่จะหันมาหาเราก็ไม่มีนะคะ อันนี้คือความจริงกับหลายๆเคส เหมือนสามล้อถูกหวย คำว่าสามล้อถูกหวย มันเกิดขึ้น อืม กับหลายๆคนทำให้เราได้กลัวเนาะเราก็ยังปฏิญาณตนนะว่าเออสมมติเนาะชีวิตเราถ้าถูกหวย หรือชีวิตเราถ้าโชคดีแบบนั้น เราคงไม่อย่างนั้นอย่างนั้น เราคิดได้นะทุกคน แต่ไม่รู้หรอกถ้าถึงภาวะ ณขณะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ ถูกไหมเออมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน นะ <laughs> บางทีอ่ะ ถึงบอกไงความโชคดีน่ะมัน ไม่ได้มี มาตลอดและมันก็ไม่ใช่กับทุกๆคน แต่พอโชคดีแล้ว เรารักษาไว้ไม่ได้เนี่ย โอ้เจ็บช้ำที่สุดในซ้ำท้ายนะยิ่งคนที่ให้เงินเข้าไปช่วยเหลือหรือนู่นนี่นั่นพอหันกลับไปอยากได้ไปฟ้องเอาสิ คำเหล่านี้เป็นคำที่เจ็บปวดสำหรับเขาเนาะพี่นี้เขาก็ต้องถอยหลังกลับมา จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะยายจ๋าก็บอกให้ปรึกษาคุณชัยเหมือนกันว่า เออฟ้องได้เพราะว่าสายเงินมาจากเราแต่ทีนี้คำว่ากับพี่กับน้องอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าเราอ่ะหน้าบางนะคะ เออสู้ไม่ไหวหรือไม่อยากทะเลาะเขาตัวคนเดียวอย่างน้อยก็ยังเหลือเงินเดือนไม่ไม่อืมและอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ก็ถอยหลังกลับมาอยู่ในต่างแดน แต่เอาจริงๆยายจ๋าบอกพี่เขาเหมือนกันนะว่า จริงๆแล้วพี่ยังเหลือเงินเดือนไม่ไม่ก็สี่หมื่นกว่าเนาะถึงแม้สมบัติหรือว่าเงินส่วนเหล่านั้นมันหมดไปหรือไม่อยากทะเลาะกับพี่กับน้องในประเทศไทยเราไปอยู่อีกซีกหนึ่ง เงินเงินเดือนเราอย่าลืมว่ากินคนเดียวอยู่คนเดียว นะอยู่ได้สบาย ดีกว่าถอยหลังมาต่างแดนอันนี้คือความคิดที่ยายจ๋าคุยกับเขานะคะแต่เขาก็บอกว่ากลับมาอยู่นี่ดีกว่าคือสังคมสงบแล้วเรายังทำใจไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้ ก็ย้อนกลับมาอยู่ในต่างแดนคนที่ไปแล้วย้อนกลับได้เนี่ยโดยที่อยู่เมืองไทย สองสาม ปีแล้วเนี่ยก็คือคนที่มีสัญชาติต่างแดนนะคะเพราะกำหนดบัตรเขาห้าปีเนาะอืมห้าปีหรือสิบปีปัจจุบันนะคะถ้าไป สองสาม ปีเนี่ยอ่าเขาไม่จำเป็นต้องทำวีซ่า เขากินเงินเดือนไม่ไม่แต่ไม่ไม่เข้าไทยแต่ก่อนจะกลับมาก็ต้องเดินเรื่องเอากระดาษเนาะ หรือว่าใช้เงินตรงนั้นตีกลับมานะคะก็ซื้อตั๋วซื้อตั๋วกลับมาได้เนาะโดยสะดวกถ้าคนมีสัญชาตินะคะอันนี้แกก็กลับมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วยายจ๋าบอกเออว่าเป็นยังไงบ้างอะเพราะมาอยู่ที่นี่ยายจ๋ามองว่าเราตัวคนเดียว เราตัวคนเดียวเงินไม่ไม่สี่หมื่นกว่าค่าเช่าบ้านเราอีกแกไปแชร์กับเพื่อนก็ถือว่าจ่ายน้อยก็คือเช่าอยู่กับเพื่อนแชร์อยู่กับเพื่อนสองคนนะคะเราก็เลยความรู้สึกว่าเป็นยังไงอืม แกก็โอเคถือว่าหนึ่ง สวัสดิการ คือคนเคยอยู่ในต่างแดนอ่ะการมาอยู่ต่างแดนอ่ะอยู่ได้ อ่าไปถูกภาษาเนาะเพราะก็มาอยู่นานมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเลือกอืมลูกมีไหมครอบครัวมีไหมอ่าพี่เขาไม่มีที่นี่ในเมืองไทยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทิ้งไว้ก็ถือว่ายกให้เขาไปตัดใจมาอยู่ตรงนี้อ่าเข้ามานี่ก็สองปีแล้วแกบอกว่าปีนี้พี่ก็คงไม่กลับบ้านนี่เข้าปีที่ปีสองเนาะ ไม่กลับบ้านเหนื่อยอืม พอกลับไปก็เหมือนไม่เหลือใครเพราะทุกคนหวังเพียงแค่ว่าเรากลับไปก็เนาะหวังอ่าของฝากหวังพาเที่ยวพาไปเลี้ยงพาไปกินนู่นนี่นั่นนะไม่ใช่ว่าคนทางเมืองไทยที่จะรอต้อนรับทั้งๆที่เราไปทุ่มเทได้มากมาย นะแต่เป็นชีวิตที่เสียความรู้สึกตัวเขาก็เสียใจอ่าวันนี้ทำใจได้เนี่ยถึงแม้ทำใจได้แล้วเนี่ยเออก็ไม่โทษใครเพราะตัวเองไม่เข้มแข็งพอนะคะแต่ก็ยังโชคดีพี่น้องคะบางคนล้มละลายในหัวใจแม้ทั้งชีวิตตัวเองก็ไม่รอดยายจ๋าก็ยัง อ่าได้เจอแกกอดแกนะแกก็บอกว่า ขอบคุณนะยายจ๋า อืมจริงๆตัวพี่นี่แหละที่ประมาทในชีวิตทั้งๆที่ชีวิตชู่เคยลำบากเคยเก็บหอมรอมริบแต่พอมีก้อนใหญ่แท้ๆกลับพลาดรักษาไว้ไม่ได้ วันนี้ถอยหลังมาไม่โทษใคร อืมขอเงียบอยู่เมืองนอกคนเดียวแล้วก็ไม่ติดต่อใครอีกเลยนะคะอืม นี่แหละ มันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นกับความประมาทของเรา พอเราหลุดสติหลุดนะหลงกับคำพูดและเชื่อใจ นะคนอื่นมากกว่าตัวเอง สุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นเขาเอาแต่ตัวเขารอด เออถึงเวลาจริงๆแล้วสุดท้ายเราเป็นหมาแถมคำพูดที่เขาตอกย้ำให้เจ็บ อยากได้คืนไปฟ้องเอาสิ ไม่มีไม่ให้ไม่จ่าย แม้กระทั่งรถก็ซื้อสด ให้น้องชายนะสำหรับลูกนี่เราไม่ไปทวงแกว่าเพราะว่าลูกๆก็คือลูกตัวเองเนาะก็ได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าเงินกลับไปเป็นเกือบร้อยกว่าล้านที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ สัมผัสตัวนั้นแต่หายไปในพริบตาไม่ถึงสามปี นี่คือชีวิตจริง สติสตินะคะถ้าสติหลุดเมื่อไหร่ไม่ว่าอะไรเรารักษาไว้ไม่ได้โทษใครไม่ได้จริงๆมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนพี่น้องคะ เงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร อยู่ในกระเป๋าเราคือของเรา แต่ถ้าออกไปจากกระเป๋าเราแล้ว เข้ากระเป๋าคนอื่นมันเป็นของเขา ยากที่จะย้อนและดึงกลับคืนยายจ๋าเอ้ย แต่ก็ดีใจมากๆเลยนะวันนี้ทำไมถึงพูดเรื่องนี้อีกเพราะว่าเพิ่งจะวางสายไปแค่ชวนไปเที่ยวงานสงกรานต์ว่าสั้นอืมเนี่ยวันที่อาทิตย์ที่ลูกสาวชวนเนี่ยเพราะแกเห็นวิดีโอแกเลยติ๊กมาเออมาสิยายจ๋ามาเจอพี่หน่อยว่าสั้นโอ้ยถ้าไปกับลูกนี่เดี๋ยวจะลองปลอบผัวดู ว่าผัวสิไปบอกพี่น้องค่ะฝรั่งก็บ่ค่อยอยากไปได้เด้อเดี๋ยวนี้ถ้าไปก็บ่โดนยิ่งแดดดีๆก็อยากจะตากแดดดูรีแลกซ์เพราะสองอาทิตย์นี้พาเด็กๆออกบ้านเที่ยวเนาะ เออเพราะว่าการเห็นชวนลูกมาทำบาร์บีคิวแต่ว่าเด็กๆเขาทำงานนะคะ อ่าก็คืออยากรีแลกซ์พอถามแล้วว่าวันเสาร์นี้ก็มีงานวันอาทิตย์ก็มีงานอีกที่หนึ่งวันเสาร์ก็มีงานอีกที่หนึ่งไกลอยู่ เขาบอกว่ามันไกลไม่ไปเอ้ยนะ อยากเจอเหมือนกันเดี๋ยวเย็นนี้ถามฝรั่งอีกรอบ เผื่อได้เจอแก